สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นไม้ที่เหมาะสมกับชาวราศีเมถุนกันนะคะ ต้นนั้นก็คือต้นฟิโลเดนดรอนค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะฟิโลเดนดรอนนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ ซึ่งเป็นไม้ประดับที่มีสายพันธุ์เกือบห้าร้อยสายพันธุ์ชนิดนะคะ เราหามาปลูกได้เลยค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เพราะชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นคนที่เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนะคะ ปรับตัวเก่ง เหมาะกับการปลูกฟิโลเดนดรอนเป็นอย่างยิ่งเลยเลยค่ะ เพราะฟิโลเดนดรอนนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ และเหมาะกับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยค่ะ จากการเพาะเมล็ดหรือการปักชำก็ได้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ นับว่าเป็นหนึ่งในราศี สิบสอง ราศีเลยเลยค่ะ ที่เป็นคนที่มีเพื่อนมากที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศีนะคะ เพราะชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นคนที่มีสองอารมณ์ในตัวเองเลยค่ะ คืออารมณ์หนึ่งอาจจะชอบเข้าสังคม หรือสังสรรค์พบปะผู้คนมากมาย และชอบการท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ ส่วนอีกอารมณ์หนึ่งก็คืออารมณ์สันโดษ พักผ่อนอยู่เงียบๆอยู่ตามลำพังค่ะ ดังนั้นนะคะ หากคุณเป็นเพื่อนกับชาวราศีเมถุนจะต้องปรับตัวให้ทันกับอารมณ์ของชาวราศีเมถุนเลยค่ะ นอกจากนี้ชาวราศีเมถุนยังเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนจริงใจต่อเพื่อนเสมอนะคะ ซึ่งถ้าคุณอยากจะคบกับเขาให้ได้นานๆ คุณจะต้องเข้าใจและยอมรับในธรรมชาติของเขาให้ได้ค่ะ และใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์ และคุณจะต้องสามารถพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีและเข้าใจเขา ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะคะ ชาว ชาวราศีเมถุนจะ ทำเพื่อเพื่อนของเขาได้ทุกอย่างเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คนชาวราศีเมถุนนะคะ ยังมีลักษณะนิสัยเป็นคนสดใสร่าเริงค่ะ มีอารมณ์ขันเสมอนะคะ ชอบมีความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ มีความสามารถในการวางแผนต่างๆได้ดีเลยล่ะค่ะ และมักจะเบื่ออะไรง่ายๆเลยล่ะค่ะ ดังนั้นชาวราศีเมถุนนะคะ ควรจะหาไม้มงคลนะคะ มาประดับไว้นะคะ เพื่อเสริมความสดใสให้กับตัวเองเลยล่ะค่ะ และเพื่อนสนิทนะคะ ที่ควรคบหากับชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือราศีเมษและราศีสิงห์ค่ะ เป็นมิตรที่เหมาะสมกันมากกับชาวราศีเมถุนเลยล่ะค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ต้นไม้เสริมมงคลให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ รวมถึงมิตรสหายที่สามารถคบหากันได้อย่างเหมาะสมนะคะ ทั้งทั้งสองราศีคือราศีเมษและราศีสิงห์นะคะ รวมถึงต้นไม้ก็หามาปลูกได้ง่ายเลยค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ